ดีนะจ๊ะพรรณดีชีวิตติดรีวิวค่ะวันนี้ให้อยู่ร้านCameron เอาพบกับแม่ค่ะเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากร้านเลย
เชิญแวะมาอุดหนุนกันนะคะ ร้านชาCameronยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
พิกัดค่ะ บอกพิกัดนะ
พิกัด สนามบินขาออกนะคะ ของเรามีชา เขียวชาเย็น ให้แวะชิมกันได้นะคะ
ราคาค่ะ
ร้านนี้ไข่มุกฟรีนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 25 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมคะ ไม่ค่ะกับเปรี้ยว มีบัตรสะสมแต้มด้วยนะจ๊ะ กินประจำกินทุกวันหยุดวันหยุดจะแวะมาประจำน้ำที่เขากินประจำเป็นน้ำนี่25 บาทค่ะ ได้ไหมคะสแตมป์ให้น้ำเด้อ แล้วสแกนน้ำนะจ๊ะ สแกนคนละคืออหย่างไรบนเลยจ้า ขอฝากร้านด้วยนะจ๊ะ ร้านCameronค่ะ อยู่ฝั่งขาออกแก้ว25 บาทนะจ๊ะ สนใจสั่งซื้อติดต่อ เขากำลังเฮ็ดอยู่ในไลน์แมนนะคะ ตอนนี้ ให้เราไปก่อน รถดังกว่าเฮา ตั้งอะไรยังใจ ตั้งเปรี้ยวอะไรเปรี้ยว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  ตาใจอีดี ไปเลยนะจ้า บ๊ายบาย